สวัสดีครับวันนี้วันที่3เดือน5ปี2566ครับ พามาลงปลาที่บ้านหนองไทรครับตำบลหนองไทรอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับบัตรราคา200 บาทครับเป็นหนองประปาหมู่บ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรับชมกันครับว่าวันนี้เขาจะได้ปลาอะไรกันบ้างนะในหนองจะมีปลาอะไรบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้องขอบคุณครับไปรับชมกันครับว่าจะได้ปลาอะไรกันบ้างมีปลาอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับวันนี้ นี่ครับดูบรรยากาศครับ มันลงกันแล้วนะปลาเนี่ยนะ ครับ บัตรราคา200 บาทครับ บ้านหนองไทร ตำบลหนองไทรอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ รับชมกันนะครับพี่น้องเรื่อยๆว่าวันนี้จะมีใครได้ปลาอะไรเนาะ รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับกับปลาใหญ่เนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมตัดไปเรื่อยๆนะ มีแต่เรือครับไม่มีสะดุ้งนะไม่มียอมีแต่เรือกับแห มีแต่เรือกับแห รับชมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ ปลาเยอะครับ ปลาเล่งจะปลาเล่งปลานิลปลาตะเพียน นะครับเดี๋ยวเลาะไปดูพวกแหแดงแหนี่นะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเลาะดูเรื่อยๆเดินมาดูยอครับเดินมาดูยอดูสะดุ้งกันครับพี่น้องนี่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 ครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ของแกนี่มีปลานิลนะครับ โอ้ปลาปลานี่ก็ได้นะยาย ปลาจีนก็ได้ปลาเล่งก็ได้เนาะ ครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับรอบหนอง ยอมีหลายด่านครับที่แรกผมว่าไม่มียอเนาะ ครับ ที่แรกผมนึกว่าไม่มียอครับ โอเค ชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งครับพี่น้องชมบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับด้านนี้นะเมื่อกี้เราอยู่ตรงศาลานะครับ
ที่มาชมบรรยากาศในทุ่งนี้
อันนี้พอดีว่ายังมียอด้วยที่แรกผมว่าไม่มียอนะครับตอนนี้แม่เรามาแล้วในเรายกยอนะครับ ที่แรกผมนึกว่าไม่มียอเนาะยอเรามาแอบอยู่มุมนี้นะครับ โอเค นี่ครับพี่เขาเรียกเขาให้ดูปลาครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ยกกล้องก่อนนี่ครับ ยกปลา พี่ยกออกมาให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งปลาเล่งเนาะ
ปลาตัวน้อยๆครับ ตัว 2 ขีด
นี่ครับปลาเล่งครับ เอ๊ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้พี่เขาด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ ขอบคุณครับ อ่ะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เก็บบรรยากาศรอบๆหนองนะครับ ทีละมุมละมุมไปเรื่อยเด้อ บ้านหนองไทรนะครับ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ดูแหปากนี่ครับพี่น้อง ดูแหปากนี่ก่อน ดูนี่ติดปลาไหม เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูนะครับ นี่หว่านลงอีกแล้วเห็นไหม มีแต่เรือครับ เรือกับแหเยอะนะพี่น้อง เรือกับแหค่อนข้างเยอะเลย นี่ครับ พี่เขาลาก เดี๋ยวๆ ให้ดู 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 พี่เขาลาก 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 เอาเข้าได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม โอเค นี่ระวังยอประสัน สมว่าเป็นบ้านหนองไทรครับ ต้นไทรเต็มเลยครับพี่น้อง นี่ พี่ก็ลาก ยอ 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 โอเค เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขอไปตั้งถ่ายพี่เขาตรงนู้นดีกว่าเนาะ ละมุด เขาลากเอาปลาตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวว่าจะได้ปลาอะไรบ้างไหมเนาะ โอเค ดูอีกเรือหนึ่งลำ อีกลำหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ มีแต่ปลาเล่งครับ ปลาเล่งปลานิลเนาะพี่เนาะ นี่ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ครับ
เมื่อยแล้ว
ครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอถ่ายไปเรื่อยๆแล้วครับ ชมบรรยากาศรอบๆหนองไปเรื่อยๆนะครับ บ้านหนองไทรเนาะ บ้านหนองไทรครับ เดี๋ยวดูชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนมุมถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งครับของหนอง เดี๋ยวเราเดินถ่ายครบสี่มุมเลยนะครับพี่น้อง เดินถ่ายครบสี่มุมเลย นั่นตาเรากำลังเอาปลาอยู่ครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูเด้อพี่น้อง นั่น เห็นไหม ตาเรากำลังเอาปลาอยู่ครับพี่น้อง นี่ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ตากันด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บบรรยากาศรอบๆหนองไปเรื่อยๆครับ ช่วยกันลุ้นเนาะ โอเค ครับ แหด่างเมื่อกี้นี้ที่เพิ่งหอบขึ้นมานะ ที่เราตามถ่ายขึ้นมาครับ นี่ปลาช่อนตัวไซส์โลได้ไหมเนี่ยนะ ได้อยู่เนาะ
โลครับ น่าจะโล
โอ้ ตัวเป็นโลได้อยู่ครับ
อ้วน
โอ้ นี่ที่แกหอบขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ผมตามเดินมาถ่ายแล้ว โอเคนะ ขอบคุณนะครับ ครับ ชมบรรยากาศกันอีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง มุมนี้นะครับ ตรงฝั่งเยื้องๆศาลานะครับ ครับ นี่ครับ มีทั้งยอ มีทั้งแห มีทั้งเรือนะครับ ช่วงนี้เนาะ เอาเลยครับนี่ครับน้องนี่โอ้พี่แกหวานแหแตกดีขนาดเลย ดูยอครับยอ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 เป็นยังไงครับยอคุณยาย โอ้ แห ครับ เห็นครับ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  เห็นครับเห็นครับ โอเค เห็นครับ <laughs> อะไรผมได้มุมแล้วครับเดี๋ยวอยู่มุมนี้กันไปเลยนะจะได้เห็นทุกบรรยากาศนะครับเพราะว่าอยู่ทางนู้นมัน มองไม่ค่อยเห็นมุมเนาะ นะครับ พี่ยกโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ พี่เสื้อดำมันอาจจะผมซูมเข้าไปเอาไปขึ้นไปแล้ว โอเค ช่องเขยผำไผ คนหากินครับ ถามยายตาเหี่ยวกับยายแห้งเลยครับ ถามตาเหี่ยวกับยายแห้งเลย ครับเขยผำไผคนหากิน ผอพึ่งล่ะครับ
ไอ้ป่าเขาว่านั่นน่ะ
ครับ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 
ยกโซ่สูงสูงไป
นี่ยกโจงสูงปลาไหลเอาซูมเข้าไปดูแล้วพี่น้องโอ้มีแต่ปลานี่ครับเต็มเลยโอ้ปลาจีน ปลาเล่งปลาจีนปลาเล่งปลานิลนะครับพี่น้อง ครับผม ครับผมขอบคุณครับ นี่โอ้หวานแหแตกกันดีจังเลย บัตรราคา200 บาทนะครับ บ้านหนองไทรหมู่หนึ่งใช่ไหมครับที่นี่นะ บ้านหนองไทร ตำบลหนองไทรอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นหนองประปานะนี่เนาะ นะครับ เป็นหนองประปา ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง รอลุ้นกันไปเรื่อยๆเรา พี่ก็ลงไปงมแล้วจะติดตัวไหม ไม่เป็นไรครับของธรรมชาติของอยู่ในน้ำเรามองไม่เห็น ครับผมเข้าใจของมันอยู่ในน้ำเรามองไม่เห็น ขนาดเห็นอันกบเข้าคู่อยู่บนบกยังเอาไม่ได้เลยนะบางทีนะ พี่ก็มุดน้ำแล้วครับ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเราชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูยอเพิ่นยอกระยายจะยกแล้ว ได้ไหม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  ครับ นี่ พี่คนนั้นก็หอบอะไรมาเสื้อดำเดี๋ยว หอบอะไรมา พี่เสื้อดำคนนู้นก็หอบอะไรมา นั่นผมจะดูกล้องโอ้แกหอบปลาขึ้นมาครับพี่น้องนู่นเสื้อดำครับหอบขึ้นมาจากฝั่งเห็นไหมผมซูมเข้าไปให้ดูแล้วเห็นไหม แกหอบปลาขึ้นมานะครับนั่นแกขึ้นไปปุ่นบกแล้วไปดูแกกันหน่อยเนาะเราไปดูแกกันก่อนครับ ครับมาเจอพี่อีกท่านหนึ่งครับนี่โอ้โหปลาครับมีแต่ปลาเล่งนะครับ โอ้ปลาเล่งมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ โอ้ครับขอบคุณครับพี่โอ้ ชมบรรยากาศรอบหนองไปเรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเรา ขอบคุณนะครับ ดูเรือตาหลังนั้นกันเสื้อสีเทาครับพี่น้องเดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูครับนั่น โอ้ขึ้นไปแล้วไม่ทันเลย เดี๋ยวปุ๊บหนึ่ง เดี๋ยวนั้นมีต่างไหนขึ้นอีก ก็แต่ปลาเยอะจริงๆครับคุ้มค่าบัตร200นะพี่น้อง คุ้มค่าบัตรอยู่ อีกมุมนึงครับพี่น้อง ตรงนี้ใกล้ๆก่อนศาลาเนาะ ตรงนี้ก่อนศาลาครับ ไปเราไปชมบรรยากาศหลายๆมุมเราเปิดไปเรื่อยๆหลายๆมุม
เป็นไงถูกไหม ทัน
ครับบรรยากาศอีกมุมหนึ่งตรงนี้ก่อนถึงศาลาครับก่อนถึงหนอบก่อนถึงแท้งเก็บปลานะ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับเรา คนได้ปลากันคุ้มครับผมว่าคุ้มนะบาท200 บาท มีแต่ปลาต่างประเทศครับปลาจีนเยอะ แล้วก็ปลานิลนะ ปลาตะเพียนมีบ้าง ไปครับเรา นี่ครับเพิ่นว่าจะมุดโชว์ให้ดูนะครับเพิ่นจะมุดลงไปเอาปลานะพี่น้อง ดูครับดูครับดูครับนี่เพิ่นมุดลงไปแล้ว เพิ่นจะว่าจะมุดลงไปเอาปลาให้ดูครับ ไปครับโน่นโน่นโน่นครับปลานิลโน่ปลานิล นี่ปลานิลตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง นี่ โอ้ปลานิลตัวงามครับไซส์งามมากเลยปลานิล ไซส์งามไซส์งามไซส์งาม มีแต่ตัวไซส์งามๆทั้งนั้นเลย นี่
ใครไม่มาเสียใจนะครับ
<laughs> บ้านหนองไทรเนาะพี่เนาะอำเภอนางรองนะครับ
ใครไม่มาก็อยู่บ้านนะครับ
บ้านหนองไทร
แม่น ผู้ใดบ่มากก็กินเหล้าอยู่บ้านรวด
<laughs>
ไซโลนะครับตอนนี้ครับไซโล
เห็นไหมผมไม่ต้องไอ้นี่เลยพี่เขาไอ้นี่ให้เลยเห็นไหม
สองตัวครับสองตัว
ดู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 ครับสองตัวว่าสั่นสองตัวดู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 
ตัวบาทนี่
โอ้ตัวงาม มีแต่ตัวงามๆด้วยพี่น้อง นนนนนน
ไซโลครับไซโล
โอ้ตัวงามจริงๆปลานิล
ยูทูบไปเด้อ ยูทูบ channel อะไรของเขาไม่รู้นะต้องเข้าไป Google ถามเอา อันนี้ของพี่สรยา
อ๋อ อันนี้ช่องสรยาครับ
อะไรก็ถ่าย
ครับ ผมได้เข้าไปดูอยู่ ผมได้เข้าไปดูอยู่ อะไรก็ถ่ายของช่องสรยานะผมเข้าไปดูอยู่
ครับสรยา
ครับ
สรยานะสรยา
โอเคโอ้มีแต่ตัวงามๆครับพี่น้อง
ไหลเยอะ เยอะหลายตังค์อยู่
ผมเห็นเรือลำนี้แกเข้าฝั่งครับเลยมาขอดูแกนี่ โอ้มีแต่ปลาเล่งครับพี่น้อง
มีแต่ปลาต่างประเทศ
ครับมีแต่ปลาจีนนี่
ปลาจีน
ปลาจีน <laughs> ได้ยินไหมครับพี่น้องปลาต่างประเทศ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้แกด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ดูดูดูปลาดูปลา เชี่ยหลุดมือ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง กำลังเอาปลาขึ้นแล้วนะ นี่ครับ ดูปลาแกครับ นั่นทางนั้นล้อมไว้เลยครับพี่น้อง ทางนั้นล้อมปลาไว้เลย <laughs> ขังปลาไว้เลยนั่นน่ะ นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูทางนู้นอีกนะครับพี่น้อง เรือมันกำลังจะขึ้นแล้ว ดูปลาแกครับ เยอะจริงๆแต่ละตัวแหม กองเชียร์แผนกกองเชียร์ก็เชียร์ไปครับ บรรดาเรือเริ่มขึ้นแล้ว ดูปลาของเรือกันนี่ครับ
ยอไหว
นั่นตรงนั้นเป็นล้อมไปเลย <laughs> เท่มาก เห็นไหมครับ
มันหงายไปละเจ๊
โอเคไปชมมันต่อไปครับ ไปครับไปดูคุณยายแล้วเรียกเขาบอกไปถ่ายรูปให้หน่อยนี่ครับ นี่ ดูปลาแกครับเดี๋ยวขอดูตัวก่อน เอ๊ะนี่ โอ้ปลานี่ฝ่ามือผม นะครับดูของคุณยายนั่น โอ้ย สวย มีแต่ตัวใหญ่ๆครับคุณยาย ครับคุณยายมาจากบ้านไหนนี่ บ้านดอนครับผม ครับ มากันกี่คนครับนี่ หลายคนอยู่ครับเอาเรือมานี่ โอ้มียอมาด้วยเนาะ ขอบคุณครับ ไปครับพี่น้องชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ ชมไปเรื่อยๆเรือเข้ามาอีกลำแล้วครับพี่น้อง โอ้หลังนี้ก็หมานคือกันเด้อนี่เด้อ นี่ครับอยู่ในเรือเด้อ หลังนี้ก็หมานคือกัน นู่นดูปลาแกนั่นแกแรงเอาปลาขึ้นนั่น นู่นดูปลาแกของเรือลำนี้ครับ ดูของตาแค่นั้นโอ้โห เต็มเลยอ่ะ สองด่างสามด่างคนเดียวเลย เอาขวดลอยไว้นะไม่ให้มันจม
ผมนี่มันไม่ใช่หมาดิเฮ้ย
ผมได้ปลา
พี่น้องเลย มีแต่ปลาเล่งเต็มเลย ปลาต่างประเทศใช่ไหม เป็นว่าปลาต่างประเทศ โอ้ แต่ตากระยกก็คงไม่ไหวทางจะหนักน่าดูนี่ครับนี่ครับ โอ้ปลา ตายแล้ว บัตร200 บาทครับตำบลหนองไทรอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆรอบหนอง
เจ้าไหนมานี่เขตเจ้าไหน
โอ้ดูปลา น่ะ มีแต่ปลา มีแต่ปลาเนาะ